สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับมาชม Honda Civic นะครับ Civic FD นางฟ้านะครับปี 2010 โฉม Minor Change นะครับไฟท้ายจะเป็นเหลี่ยม8เหลี่ยมแบบนี้นะครับคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับราคาสุดยอดเลย 139,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับเหลือเงิน 40,000 50,000 จัดให้ได้นะครับเครดิตดีจัดไปเลยครับคันนี้ไมล์แท้ 155,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับตั้งแต่ปี 2010 รถไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับใส่ล้อแม็กของ FB มาให้นะครับปี 2012 นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับใครที่สนใจและเข้าใจนะครับได้ไปคุ้มสุดๆนะครับคันนี้เคยติดแก๊สนะครับถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ชอบและเข้าใจนะครับได้สภาพได้ราคานะครับไมล์แท้นะครับขนาดติดแก๊สก็ยังใช้น้อยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าภายในเบาะหนังสวยๆเลยนะครับใครเข้าใจนะครับเคยติดแก๊สถอดออกเมื่อปี 2561 นะครับถอดออกมาหลายปีแล้วนะครับใช้น้ำมันล้วนมานานแล้วนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ความร้อนไม่มีขึ้นไม่มีดันนะครับเพราะถ้ามันจะมีปัญหาหรือจะพังก็จะพังตอนที่ถอดนู่นแหละครับถอดมานานแล้วครับ 4-5 ปีแล้วนะครับก็ชมได้เช็คได้ใครสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับสุดคุ้มแน่นอน 139,000 บาทนะครับจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับเป็นตัว E นะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับประวัติใสๆไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำขับขี่ดีมากๆนะครับไมล์แท้นะครับ 155,000 กิโลเมตรเคยถอดแก๊สนะครับก็ถึงจะติดแก๊สก็ใช้ไม่ได้เยอะนะครับฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ FD นางฟ้านะครับกว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะครับอะไหล่เยอะจริงๆหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับตามแฟนเพจแฟนคลับของ FD นางฟ้าหรือ Civic ก็ได้ครับหรือหาข้อมูลตาม YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับสำหรับผมนี่รีวิวเพื่อการขายก็จะเน้นแบบสภาพเน้นคุณภาพนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ย สมาชิกไปหาเพิ่มเติมได้นะครับกับยุคอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับคันนี้เครดิตดีนะครับออกรถ0บาทเหลือเงิน 40,000 50,000 จัดให้ได้เลยนะครับรถสวยจัดสภาพงามจัดสีสันสวยงามนะครับรีบพิจารณานะครับราคานี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับแจ้งตรงไม่มีหมกไม่มี ซ่อนเร้นอะไรนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับเราไม่ได้ให้ทะเบียนนี้นะครับเราจะมีทะเบียนใหม่ใส่ให้นะครับก็จะมีทะเบียนใหม่ใส่ให้นะครับไม่ได้รวมป้ายนี้ไปให้นะครับรถสภาพสมบูรณ์แจ่มๆแบบนี้นะครับรีบพิจารณาโทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ 139,000 บาทนะครับ Honda Civic FD D-Dog นะครับ D-Dog ปี 2010 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ